กับพวกพี่ตอบให้มันตามความจริง
มาเที่ยวกับพวกพี่อันนี้เพิ่งมาเที่ยวเนี่ยเป็นไงบ้างยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่
เอางี้ผมถามความรู้สึกเลยว่าจริง ๆ แล้ว Three Man Down ยังไม่ได้ถามเลย
ดีใจ ครับ
Three Man Down เนี่ยไม่ค่อยได้เที่ยวนะ การเที่ยวของ Three Man Down ครั้งแรกมีคุณอยู่ด้วย ตอนนี้คุณมาทำงานด้วย เพราะว่าคุณเป็นผู้จัดการผม
ใช่ ใช่
ณ moment ที่คุณอยู่กับผมเนี่ยคุณเป็นผู้จัดการผมตลอด
เรือจะมารับกลับไปที่เกาะกี่โมง
กี่โมง
3 โมงครับ
ทำไมรู้
พี่หนึ่งบอกมา
กลับไปถึงเกาะแล้วเราทำอะไรต่อฮะ
ก็ลงจากเรือก่อน
อ่าถือว่าเก่ง
แล้วทำอะไร
แล้วก็ขึ้นรถตู้แล้วเดี๋ยวเราจะไป sound check ที่ร้านเดิม
เออ
เป็นงาน ใช้ได้
ยอดแล้ววันนี้นะครับเราจะถ่ายคอนเทนต์ด้วยก็คือว่าน้องเคเนี่ยอยากจะขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตกับพวกเรา
อยากขึ้นไปลองได้ปะ
ไม่ทำ ฮะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่ทำไม่ได้นะดูสายตาเตไม่ทำไม่ได้แล้วนะ
ดนตรีนะ มั่นใจขนาดไหนมือกลอง
เอาจริงๆนะยังไม่รู้ต้องไปดูก่อนตอน4 โมงแต่ว่าฝีมือมีอยู่แล้ว
จะขึ้นไปเล่นเบสเอาเล่นเบสไอเคจะขึ้นไปเล่นเบสแทนไอโอม
เมื่อก่อนว่าหวั่นไหมว่าจะเล่นไม่ได้
จะโดนไล่ออกไหมดีกว่า
คือถ้ามันเล่นดีเกินไปเนี่ย
กูก็จะไล่มันออก
มีคนปัจจุบันไปทำไม
ใช่เอามึงดีกว่า
หรือว่าลองตีกลองแทนดิ
อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมกูเนี่ย
ก็เดี๋ยวสำหรับคอนเทนต์นั้นก็ไปดูในช่องเคส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันดีกว่ามันมี parasailing นะครับมีชิงช้าแบบอะไรนะพี่ชิงช้าแบบบาหลีแต่อยู่ไทยแล้วก็มี speed banana
มาหน้า
Speed banana
กูพูดไม่รู้เรื่องเลย
โบ๊ท
banana boat
banana boat
แล้วก็มีเรือคายักมีเรือพายเรือคายักด้วย
มีเรือคายัก ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันผมเนี่ยอยากจะไป parasailing
Parasail เนี่ยอยากจะไป
นี่เป็นอะไรมากกับพาราไซเนี่ย
ผมอยากไป banana boat
ตูนเนี่ย
เดี๋ยวผมไปพายเรือคายัก
ไอโอมนอนให้นอนตรงเปแถวนี้
ถ้าอมนอนงั้นผมไปนั่นเลย
บาหลี
บาหลี
ชิงช้าสวรรค์บาหลี
แล้วผมอ่ะ
ไม่คุณเป็นผู้จัดการดูแลพวกผม
ได้
คุณห้ามเล่น
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปทุกอัน
แต่ห้ามเล่น
แต่ห้ามเล่น
ได้ไม่มีปัญหา
ได้
ถ้าผมทำอะไรเสี่ยงเกินไปเฮ้ยเตหยุดเลยหยุดเลยลงมา
ใช่ อันนี้คืออะไรครับ พี่ครับอันนี้เนี่ยมันไปถึงไหน ศูนย์ยอดมะขาม ไปถึงศูนย์ยอดมะขามผมนั่งฝั่งไหนหันหน้าทางนู้นไม่คือกูงงถามคำเดียวเลยนะมันใช่กูไหมมันใช่กูที่ต้องมาเล่นไหม
เมื่อกี้ที่นัดกันคือ
ที่นัดกันไม่ใช่ ผมไม่พร้อมได้ไหมล่ะไปเลยพี่ โอ้ยเชี่ยเดี๋ยว ไอ้เก่งอยู่ไหนวะ
ไปละ
พวกนี่แม่งพอถึงเวลามึงไปไหนอะเอาไอ้เตอะ เร็วเร็ว
ผมไม่กลัวหรอกของแบบนี้
คุณรู้สึกยังไงอะ
ผมรู้สึกไงเหรอตอนแรกผมปวดฉี่ผมจะไปเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่แผนอะไรทั้งสิ้นทุกคนมันก็คิดว่าผมหนีไงผมโอเค ผมแค่ปวดฉี่ผมปล่อยผมไม่ฉี่ กลัววะ ผมไม่กลัวหรอกของแบบนี้ เยอะน่ากลัวจริงไม่เสียว
มันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้น
มันไม่น่ากลัวมันไม่น่ากลัว
แค่นี้กลัว
ทำเป็นซ่า
สบายคือเคมันจี้จำมาแล้ว
เคมันแบบเล่นบันจี้จัมป์มาแล้ว
มันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแค่นี้กลัว
มันไม่ มันขำเหี้ยอะไร